สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ และมาเยี่ยมลานเท ลิ่มสกุลลานเทนะครับ ถามว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ที่นี่อยู่ พื้นที่ อำเภอเมืองนะครับตำบลตากแดดอำเภอเมืองจังหวัดพังงานะครับ ก็ ทีมงานท่านใด มีปาล์มแถวนี้นะครับ หรือ ทีมรับแทงที่มารับแทงปาล์มแถวนี้ ก็อย่าลืมมา ส่งได้ที่ลานลิ่มสกุลลานเทนะครับ ก็ พื้นที่อยู่ด้านหลังเขาของอำเภอเมืองจังหวัดพังงานะครับ ก็ของพี่เอกครับ พี่เอกบริหารงานโดยพี่เอกนะครับ และก็ลูกสาวนะครับ ก็ร้านนี้จะมีรถตักของ XCMG รุ่น LW186 HV นะครับ ก็นี่ครับ ราคาวันนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ที่นี่ราคาดีครับ เห็นว่าถ้าสุกสวยมีบวกให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ เพิ่มรถตักครั้งใดโทรมาหาผมที่เบอร์ 086-4914246 นะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านนะครับ ก็รถคันนี้ผมมาส่งว่าให้ตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ วันนั้นผมไม่ได้มาเอง ก็พอดีติดภารกิจฉีดวัคซีนเข็มแรก นะครับ ก็ ตอนนี้เข็มที่ 2 แล้วนะครับ มาเยี่ยมวันนี้ แล้วก็ ถือโอกาสถ่ายคลิปทำโฆษณาลานให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ อยู่พื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดพังงานะครับ ก็ตัดปาล์มข้างในมาขายที่ลานเท ลิ่มสกุลลานเทนะครับ บริหารงานโดยพี่เอกนะครับ นี่เลยครับ อยู่เส้นด้านหลังอำเภอเมืองนะครับ ก็ เส้นหลังนะครับ เข้าเรื่องรถบ้าง รถรุ่นนี้รุ่น LW186 HV นะครับ ยกได้สูงจากพื้นดินนะครับ จนถึงข้อสลักบุ้งกี อยู่ที่ 4.65 เมตรนะครับ ก็ สามารถยกได้โดยไม่ต้อง มีผลต่างระดับก็ได้นะครับ ก็ นะครับ ก็นี่ที่นี่สังเกตได้ไม่มีผลต่างระดับนะครับ ก็สามารถตักใส่รั้ว7เส้น 10 ล้อได้สบายนะครับ ก็ ตอนนี้ปาล์มยังได้น้อยครับที่นี่ยังมีการแข่งขันกันสูงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ตัดปาล์มครั้งใดก็อย่าลืม ตัดปาล์มสุกนะครับ มา ส่งลานเทด้วยนะครับ เพราะว่าลานเทเขาจะนำไปส่ง ให้ โรงงานปาล์มนะครับ เขาจะคัดกลับมาถ้าเกิดตัดปาล์มดิบมานะครับ ก็ทีมงานท่านใด ตัดปาล์มมาแล้วก็เน้นปาล์มสุกมาด้วยนะครับ นี่ครับให้ดูบุ้งกีนะครับ ขนาด 1.8 คิวนะครับ ตักได้ครั้งประมาณ 800 ถึง 1,000 กิโลนะครับก็แล้วแต่ การตักนะครับแต่ละครั้งนะครับก็ทีมงานท่านใดสนใจรถตัก ของ XCMG นะครับอย่าลืมโทรมาหาผมที่เบอร์ 086-4914246 นะครับผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ นี่ครับ ก็ทำโฆษณาให้นะครับลานนี้ใช้รถตักของ XCMG นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ซื้อรถตักของ XCMG แล้วท่านมั่นใจได้เลยว่า เราบริการหลังการขายท่านอย่างดีนะครับไม่ว่า รับประกัน 1 ปีหรือ 2,500 ชั่วโมงอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับแล้วก็ เราจะเข้าตรวจเช็คให้ทุก 250 ชั่วโมง นะครับในช่วงระยะรับประกันนะครับ เราจะเข้าตรวจเช็คให้ฟรีนะครับอะไรฟรีนะครับมีปัญหาอะไรโทรมาหาผมได้ตลอดเลยที่เบอร์ 086-4914246 นะครับ ถ่ายรูปนะครับพร้อมคลิปนะครับผมจะได้แจ้งช่างแจ้งหัวหน้าช่างแล้วเขาจะส่งช่างเข้ามาตรวจพร้อมอะไรนะครับถ้าซ่อมไม่เสร็จภายใน1วันก็ จะสั่งอะไรนะครับแล้วจะวันถัดมาจะเข้ามาซ่อมให้ทันทีนะครับก็ ทีมงานท่านใดสนใจรถตักอยู่มั่นใจของเราได้ เรามีรถตักพร้อมให้ท่าน นะครับก็ แล้วก็ฝากโฆษณาร้านนิดนึงนะครับทีมงานท่านใด มีปาล์มแถวนี้มีสวนปาล์มที่นี่ก็อย่าลืมตัดปาล์มมาส่งที่นี่ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเราทีมงานเดียวกันนะครับก็พี่เอกก็ เลือกรถตักของ XCMG ที่จำหน่ายโดยผม เจน XCMG OCR Thailand นะครับก็เราถือเป็นพันธมิตรกัน ร้านนี้ใช้รถตักของ XCMG นะครับ รุ่น LW 1886 FV นะครับก็ ข้างในจะมีแอร์นะครับมีพัดลมพร้อม นะครับสามารถตักได้โดยที่ไม่ต้องมีผลต่างระดับ ตักใส่10 ล้อได้สบายนะครับรั้ว7เส้นเพราะ ตั้งแต่พื้นจนถึงข้อสลักข้อตรงนั้นนะครับก็ สูง 4.65 เมตรนะครับก็ ใช้งานได้สบายนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมของลานปาล์มเลยนะครับ ตัวเล็กถามว่าใช้ได้ไหม LW156 FV ก็ใช้ได้ครับที่มีผลต่างระดับ แต่บุ้งกีตัว 156 ก็จะได้แค่1คิวนะครับก็ ทีมงานท่านใดเปิดลานปาล์มเล็กๆก็เลือกได้ระหว่าง156กับ186นะครับถ้า156อาจจะต้องทำผลต่างระดับ ในการตักปาล์มนะครับ วันนี้ฝนตกครับฝนตกแต่เช้าเลยก็เลยมีคนแทงปาล์มน้อยนะครับสงสารมือเคียวคงจะเคียวไม่ได้นะครับน้ำหยดใส่ตาก็เลยวันนี้ต้องหยุดนะครับดูพื้นที่ภาพรวมนะครับ อยู่พื้นที่ใต้สายไฟนะครับ นี่ครับ อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านด้วยทีมงานท่านใดจะเพิ่มรถตักก็โทรมาผมได้เลยที่เบอร์ 086-4914246 นะครับผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ ฝากติดตามผมใน YouTube ด้วยนะครับก็ชื่อเจน XCMG OCR Thailand นะครับหรือทีมงานท่านใดเป็นพันธมิตรกันจะเข้ามาดูนะครับก็เข้ามาดูได้ที่ลานเท ลิ่มสกุลลานเทนะครับอยู่พื้นที่ตากแดดตำบลตากแดดอำเภอเมืองจังหวัดพังงานะครับเข้าเส้นหลังอยู่ฝั่งหลังเขา อำเภอเมืองนะครับก็เมืองเก่านะครับฝั่งในเมืองนะครับก็ พี่เอกปกติแกก็เปิดร้าน อาหารอยู่กลางคืนนะครับถือว่าร้านใหญ่โตเลยที่บ้าน นะครับก็แต่ช่วงนี้ติดปัญหาโควิดนะครับ ก็ เลยหันมาเปิด ลานเทนะครับก็ทีมงานท่านใดสนใจนะครับเคยไปนั่งร้านอยู่ก็มีลานมีสวนปาล์มอยู่แถวนี้ก็อย่าลืมตัดปาล์มข้างในมาขายลานลิ่มสกุลของพี่เอกนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมนะครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามอัพ YouTube นะครับที่ไหนอยู่ ยังไงนะครับ ลานไหนใช้รถตักของ XCMG เดี๋ยวผมจะพยายามอัปเดตให้นะครับเผื่อท่านที่อยู่ใกล้เคียงหรือพันธมิตรกัน สนใจจะเพิ่มรถตักนะครับจะมาทดลองขับรถตักก็ คุยกับพี่เอกแล้วพี่เอกว่ายินดีเลยนะครับก็เข้ามาชมได้เลยนะครับแต่ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากครับผม